ฝึกอ่านประสมคำสระแอ มาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ กอแอแก บอแอแบ อแอแอ ตอแอแต จอแอแจ ปอแอแป หอแอแห สอแอแส คอแอแค ลอแอแล พอแอแพ มออีมี หอแอแห มีแห ลอแอแล ดออูดู แลดู มอแอแม แมไม้เอกแม่